ไม่มีชุดสวยแล้วเล่นแบบเนี้ย ไอติมเขาไว้กินไม่ใช่เหรอซื้อมากินไม่ใช่เหรอ ฮะ
แม่
ทำไมต้องเล่นแบบนี้อ่ะ หืม ทำอะไรเนี่ย ฮะ
ไม่ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร เนี่ยเหรอไม่ได้ทำอะไร หืม
ไม่
ง่วงใช่ไหม
ไม่
จะหลับแล้วเนี่ย
น้องไม่มี
ขึ้นไปนอนเลย
ไม่มี
ไปล้างตัวแล้วนอนเลยคนเดียวเลย
ไม่ดูเยว
ไปนอนคนเดียวเลย
ไม่ดูเยว ไม่ดูเยว
ทีหลังไม่เล่นแบบนี้นะ
ไม่แบบนี้
ถ้าเล่นอีกอ่ะ
ไม่
ถ้าเล่นอีกจะให้หม่าม้าทำยังไง ฮะ ถ้าเล่นอีกให้หม่าม้าตีไหม
ไม่ดี
แล้วจะให้ทำยังไง ไม่เล่นแล้วนะ
ไม่เยอะนะ
รับปากแล้วนะ รับปากไหม
ไม่กว่า ไม่กว่า
เออรับปาก ขอโทษหม่าม้าเดี๋ยวนี้เลย
เยอะ
ขอโทษดี
ไม่
ๆยกมือไหว้ด้วยขอโทษอ่ะ
ไม่
ยกมือไหว้ด้วย
ไม่
ขอโทษแบบไหน
ไม่ได้แบบนี้
น้องจะไม่ทำแล้ว
เยอะ
น้องจะไม่ทำแล้วพูดสิ
เยอะ
พูดด้วยว่าน้องจะไม่ทำแบบนี้แล้ว
เยอะ
ไม่ยอมพูดอีก
น้ำมืด
น้องจะไม่ทำแล้ว น้องจะไม่ทำแล้วพูดเร็ว ถ้าน้องทำอีก พูด ถ้าน้องทำอีก ให้หม่าม้าตี เอา ไปล้างตัวเลย
ไม่ยังกลัว
เอาแล้วจะนั่งแบบนี้เหรอ
ไม่ไม่ มันยังงง